ทิดมิ่ง ชายหนุ่มของหมู่บ้านดงมะเดื่อ พามาลัยเมียสาวที่กำลังท้องแก่ นั่งเกวียนมุ่งหน้าไปหาเย่เพื่อน แม่ของมาลัยที่หมู่บ้านดงดำ เนื่องจากต้องไปตามหาพรานยอด ผู้เป็นพี่ชาย ซึ่งเข้าไปล่าสัตว์ในป่าได้หลายวันแล้ว แต่ยังไม่กลับออกมา
เอ็งเป็นไงบ้างมาลัย ปวดท้องอยู่หรือเปล่า เอ็งไปรอพี่อยู่ที่บ้านแม่ก่อน ถ้าเอ็งมารอพี่อยู่ที่บ้านเรา พี่คงไม่เป็นอันทำอะไรแน่ เพราะเป็นห่วงเอ็งนะ
พี่รีบไปรีบกลับนะจ๊ะ ขอให้เจอพี่ยอดก็แล้วกัน
เวลาตอนนี้ล่วงเข้าสู่ยามดึก เกวียนเดินทางจนมาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านดงดำแล้ว เห็นแสงไฟส่องออกมาจากบ้านหลายหลังอยู่ข้างหน้า ทิดมิ่งดีใจพูดปลอบใจเมีย
ใกล้ถึงแล้วล่ะมาลัยเอ้ย เอ็งทนเอาอีกหน่อยนะ
จ้าพี่ ไม่ต้องห่วงข้าหรอก ดูทางให้ดีๆ เดี๋ยววัวมันจะพาเกวียนตกไหลทางไปซะก่อน
ขณะเร่งรีบเดินทางมา แต่แล้ว สองผัวเมียก็ต้องพากันสะดุ้งโหยง เมื่อจู่ๆมีเสียงประหลาดดังแหวกอากาศมา เสียงที่ว่าไม่ได้ทำให้สองผัวเมียสะดุ้งเท่านั้น วัวเทียมเกวียนทั้งสองตัวก็มีอาการตื่นตระหนกเช่นเดียวกัน มันหยุดสะบัดหัวไปมา ยืนมองไปข้างหน้าอย่างเดียว ไม่ยอมออกเดินต่อทิดมิ่งหวดแส้ไปที่วัวให้เคลื่อนตัวไปข้างหน้า แต่มันกลับยืนกระสับกระส่ายไม่ยอมก้าวไปไหนแม้แต่ก้าวเดียว จังหวะนั้นเองที่พุ่มไม้บนไหล่ทางสูงขึ้นไป มีเสียงสัตว์ขนาดใหญ่กระโจนเกาะดังโครมสนั่น วัวเทียมเกวียนส่งเสียงร้องลั่น มันเดินถอยหลังจนทำให้เกวียนกระดก มาลัยตกใจร้องหวีด เสียงหลงเกือบจะพลัดตกจากเกวียนไป
นั่นมันตัวอะไรวะน่ะมาลัยหยิบปืนให้พี่ที
ทิดมิ่งคว้าปืนลูกซองจากมือของเมียรัก เล็งไปยังจุดหมายทันที แต่กลับไม่มีเสียงเคลื่อนไหวอะไรอีก เล็งปืนอยู่สักครู่ ทิดมิ่งจึงหันมาสั่งวัวให้ออกเดิน พร้อมหวดแส้สุดแรง วัวเทียมเกวียนจึงควบปุเลงไปตามทางระหว่างที่กำลังเร่งเดินทางกันอยู่ เสียงปริศนาก็แว่วตามหลังมาอีก พร้อมมีเสียงคล้ายสัตว์ขนาดใหญ่ที่มีปีก บินพลึบพลับไล่ตามมา สร้างความหวาดผวาให้แก่ทั้งคนและวัว
พี่มิ่ง ตัวอะไรมันไล่ตามเรามา พี่ มันมาแล้ว
เสียงเร่งร้อนของมาลัยทำให้ทิดมิ่งตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด ทันทีที่เสียงปืนดังลั่นขึ้น เสียงที่ตามหลังมาก็เงียบหายไปวัวยังคงวิ่งตะลุยไปข้างหน้าจนกระทั่งเห็นแสงไฟ จากขบใต้ กำลังมุ่งหน้ามาทางเกวียน ชายหน้าเหี้ยมคนหนึ่ง นำชายฉกรรจ์อีกหลายคน เดินมาส่องไฟดูที่เกวียน พวกมึงเป็นใครกันวะ มาทำอะไรที่นี่
ข้าชื่อทิดมิ่ง มาจากบ้านดงมะเดือก จะพามาลัยมาฝากกับแม่ยายที่นี่ละจ้ะ
อ้าว น้องเขยกูนี่หว่าไอ้ทิดมิ่ง การเดินมาชะโงกมองในเกวียน มาลัยดีใจที่เห็นว่าเป็นพี่ชาย
ข้าเอง พี่ก้าน พี่มิ่งเขาจะเข้าป่า เลยจะเอาข้ามาฝากไว้กับแม่
อ๋องั้นเสียงปืนเมื่อครู่ก็เสียงปืนพวกเองอะดิ
ใช่จ้ะ แล้วที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อกี้ก็มีตัวอะไรไม่รู้บินตามเรามาด้วย ท่าทางมันจะตัวใหญ่มากเลยล่ะ
ก็นั่นแหละที่ทำให้พวกข้าต้องออกตระเวนดูรอบหมู่บ้าน กลับเข้าหมู่บ้านกันก่อนแล้วกัน ที่เนี่ยมันอันตราย ทิดก้านบอกพลางเหลียวมองไปรอบข้างด้วยอาการระแวดระวัง เมื่อมาถึงบ้านของยายเพื่อน ผู้เป็นแม่ของมาลัยกับการ ทิดมิ่งจึงเอ่ยถามออกไป
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมต้องปกป้องหมู่บ้านขนาดนี้ ช่วยเล่าให้ข้าฟังทีได้ไหม
ก็ผีกระหังมันออกอาละวาดว่ะ
ฮะ ผีกระหังงั้นเหรอ
ก็เออสิวะ เวลานี้หมู่บ้านข้ามีทั้งคนทั้งสัตว์ล้มตายลงไม่เว้นแต่ละวัน เพราะถูกไอ้กระหังมันฆ่าเอา
บ้านเอ็งกับบ้านดงดำก็ไม่ได้ไกลกันนัก เอ็งไม่รู้อะไรเลยเหรอวะ ยังจะเอานางมาลัยมาเสี่ยงอันตรายกลางค่ำกลางคืนอยู่เอก
โธ่ถ้าข้ารู้ ข้าจะพามาลัยมาที่นี่ทำไม ข้าต้องไปตามหาพี่ยอดในป่า เลยกะว่าจะพามาลัยมาฝากกับแม่ไว้ก่อน เป็นห่วงที่มันจะใกล้คลอดเนี่ยแหละ
อ้าวไอ้ยอดมันหายไปเหรอ
พี่ยอดหายไปในป่าหลายวันแล้ว ผู้ใหญ่อ้นกับข้าก็เลยตามหากัน
ขณะนั้นมาลัยเกิดร้องโอดโอยขึ้นว่าปวดท้องและทำท่าว่าจะคลอด เพื่อนถึงกับร้องเสียงหลง
ปวดท้องเหลือเกิน
ตายแล้วนางมาลัยมันจะออกลูกไอ้การ เอ็งไปตามยายจันหมอตำแยมาเร็วเข้า
ไอ้ก้านรีบวิ่งหน้าตาตื่นออกจากบ้านไป
ไอ้ทิศ เอ็งมาพยุงมาลัยขึ้นไปบนบ้านแล้วรีบไปต้มน้ำเร็วเข้า
ทิดมิ่งรีบลนลานไปทำตามที่แม่ยายบอก ต่อมาทิดก้านก็กลับมาพร้อมกับหญิงชราหมอตำแย ข้าจะไปตามคนมาช่วยป้องกันมัน เกิดมันทะลึ่งบุกเข้ามาในบ้าน จะเอามันไม่อยู่กันน่ะ ว่าแล้วทิดก้านก็ผุนผันออกจากบ้านไปอีก ทิดมิ่งยืนงงว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็นึกขึ้นได้ถึงคำพูดของก้าน
ไอ้ผีกระหังมันจะมากินรกของเด็ก
มันมาแล้วทิดมิ่งอย่าให้มันเข้ามาใกล้บ้านได้นะ มาลัยมันกำลังจะคลอดแล้วด้วย
เสียงมาลัยหวีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานผสานกับเสียงหวีดหวิวของสายลม ตามมาด้วยเสียงหอนของหมาที่เย็นเยือก ทิดก้านและชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งพร้อมอาวุธครบมือ ตามมาสมทบกันเต็มบ้าน ไอ้มิ่ง ระวังกระหังให้ดีล่ะ หมู่นี่มันอาละวาดหนักถึงขนาดกินคนเลยนะเว้ย ไอ้ก้านบอกให้มิ่งระวังตัว ทันทีนั้นเอง กระหังร้ายที่ทิดมิ่งก็ยังไม่เคยเห็นตัวได้บินผ่านเหนือหลังคาบ้านไปทุกคนต่างแตกตื่นตกใจแหงนหน้าขึ้นมอง พร้อมเล็งปืนตามมัน กะว่าถ้ามันโผล่มาจะยิงใส่ไม่เลี้ยงเลยทีเดียว พลัน ก็มีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ มือสองข้างเป็นพังผืด ที่แผ่ออกเป็นวงกลม ท่อนหางยาวโบกสะบัดอย่างน่ากลัว พุ่งตัวลงมายืน มันกระพือปีกส่งทั้งลมทั้งกลิ่นมาเข้าจมูก ตาใหญ่เท่าไข่ห่าน ลุกแดงวาบอยู่ในความมืดริมฝีปากฉีกกว้างจนถึงข้างแก้มเขี้ยวยาวแหลมเรียงคับปาก ผิวดำเป็นเมือกน่าสะอิดสะเอียน การตะโกนลั่น ยิงมันเลย ปืนทุกกระบอกระดมยิงใส่มันแต่มันก็ยกปีกขึ้นกันจากนั้นมันก็กระพือปีกดังพึบพับลอยเท้งเต้งอยู่กลางอากาศโดยปราศจากอาการบาดเจ็บ ฆ่ามันไม่ได้ก็กันมันไว้ อย่าให้มันเข้ามาใกล้บ้านได้เป็นอันขาด
ปวดท้องเหลือเกิน
ปีศาจกระหังหันไปทางเสียงร้องของมาลัย มันทำจมูกพเยิบพยาบคล้ายได้กลิ่นที่มันทำให้เกิดความกระหายอยาก พยายามจะบินเข้าไปจัดการกับเหยื่อในบ้านแต่ทิดมิ่งและคนอื่นๆยิงสกัดมันไว้อย่างเหนียวแน่น ทันทีนั้นทิดมิ่งก็ใจหายวาบ เมื่อไม่มีกระสุนเหลืออยู่ในรังเพลิงอีกต่อไป มีแค่กระสุนปืนที่เคยได้จากพรานยอด ปลอกกระสุนมีอักขระเลขยันต์ แต่พรานยอดไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับมันเอาไว้เลย กระหังพยายามฝ่ากระสุนปืนเข้ามา ทิดมิ่งจึงรอช้าอยู่ไม่ได้ตัดสินใจยัดกระสุนนัดนั้นเข้าไปในรังเพลิง ปีศาจร้ายพุ่งตัวลงมาอย่างไม่เกรงกลัวต่อคมหากระสุนของชาวบ้าน ทิดมิ่งจึงยิงสวนขึ้นไปทันที เปรี้ยง แรงทีอันรุนแรงของปืนทำเอาทิดมิ่งถึงกับหงายหลังผึ่ง ปีศาจกระหังผวาไปทั้งตัว มันปักหัวดิ่งลงในป่าทึบข้างบ้านทุกคนเฮกันลั่นไล่ตามมันไปอย่างลิงโลด เอ็งเป็นไงบ้างวะไอ้ทิด
เอ้ย หูยังวิงวิงอยู่เลยพี่
ขณะเดียวกันเยเผื่อนก็ร้องบอกออกมาจากในบ้าน
ไอ้ทิดมิงมึงได้ลูกชาย หลานกูเป็นผู้ชาย
ฮะ อะไรนะ ผมไม่ได้ยินน่ะ
มึงได้ลูกชายโว้ยไอ้ทิด การตะโกนกรอกหูทิดมิ่งเท่านั้นเอง ทิดมิ่งก็ทิ้งปืนวิ่งหน้าตั้งขึ้นไปบนบ้านตรงไปหามาลัยที่อุ้มลูกน้อยอยู่ในอ้อมกอด
เราได้ลูกชายจ้ะพี่
เฮ้ยโคตรได้สักที แล้วไอ้กระหังตัวนั้นล่ะมันเป็นยังไงบ้างล่ะไอ้การ
ทิดมิ่งมันยิงร่วงอะ ตอนเนี้ย ลุงมีกับคนอื่นกำลังตามไปดูมันอยู่อะ ได้ยินเช่นนั้นทุกคนต่างพากันโล่งอก มาลัยและลูกน้อยปลอดภัยดีแต่ทว่าลุงมีกลับมาบอกทุกคนว่า หากระหังไม่เจอมีแต่รอยเลือดตกกระจาย และหายไปทางลำห้วย ขณะนั้นเองได้มีนายพรานสองคนสะพายปืนเดินเข้ามาในบ้าน พอทิดมิ่งเห็นหน้าหนึ่งในสองพราน ก็ร้องออกมาอย่างดีใจ
ผู้ใหญ่อ้น พี่ยอด มากันได้ยังไง
คนที่เดินมาคือพรานยอด พรานป่าฝีมือฉกรรจ์ พี่ชายของทิดมิ่งนั่นเอง เขามากับผู้ใหญ่บ้านดงมะเดื่อ
ข้าเอง ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะ พอรู้ว่าเองพาเมียมาที่นี่ ข้าก็เลยรีบชวนผู้ใหญ่ตามมา เพราะข้ารู้ว่าหมู่บ้านนี้มีผีกระหังออกอาละวาดอยู่ ไอ้กระหังตัวนั้นมาถูกข้ายิงด้วยกระสุนของพี่ แต่ว่ามันหายตัวไปแล้ว มาโดนกระสุนอาคมของข้าลงไปจังๆ มันไปไหนได้ไม่ไกลหรอก ข้าเจอมันอยู่ที่พงหญ้าข้างลำห้วย มันนอนตายอยู่ตรงนั้นแหละ
จากนั้นยอดก็พาทุกคนไปยังร่างซึ่งนอนหงายกางแขนกางขาอยู่ในพงหญ้า ข้างลำธาร ปีกสองข้างยังกางออกทั่วทั้งตัวมีแต่รอยสักยันต์กลางหน้าอกของมันเป็นรูโหว่ขนาดเท่ากำปั้น ไอ้คำปัน
พี่รู้จักมันด้วยหรือ
รู้จักสิ ไอ้คำปันมันเป็นคนในหมู่บ้านนี้เองอ่ะ มันเป็นคนชอบเล่นของ แต่อยู่ดีๆมันก็หายตัวไปอ่ะ บ้างก็ว่ามันถูกของเข้าตัวจนกลายเป็นบ้าหายเข้าป่าไปแล้วที่แท้มันก็คือไอ้กระหัง ที่มารังควานหมู่บ้านเรานี่เองอ่ะ
อานุภาพของกระสุนลงอาคม ทำให้กังหังร้ายในตัวมันได้สูญสลายไปแล้ว ข้าจะทำพิธีส่งดวงวิญญาณของคำปั้นไปสู่ที่ชอบที่ชอบเอง ชาวบ้านไม่ต้องเป็นกังวลกระหังร้ายตัวนี้อีกต่อไปแล้วล่ะนะ
ช่วยกันฝังเจ้าคำปันมันซะ ตอนที่เป็นคนอยู่มันก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ใคร คงเป็นเพราะอำนาจที่ชั่วร้าย เปลี่ยนมัน ให้กลายเป็นกระหังที่ดุร้ายแบบนี้ การกล่าวกับทุกคนด้วยสีหน้าที่เศร้าสลด ก่อนจะจัดการกับร่างของกระหังคำปันต่อไป